สุดยอดเลยในเรื่องของระดับ เจ้าสิ่งนี้อย่างน้อยต้องอยู่ในระดับสองเลยนะ และด้วยความก้าวหน้าในการฝึกตนของข้าเกาะโตนี้จะสามารถเพิ่มระดับไปถึงระดับเก้าของขั้นนภาได้เลยเชียวนะ ในเวลาสั้นๆแบบนี้สิ่งนี้มันก็เพียงพอแล้ว เสี่ยวเฉินนายติดหนี้ฉัน ขนของฉัน เฮ้ย แค่ขนเส้นสองเส้นทำไมเจ้าถึงขี้เหนียวนักนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนายท่านสำหรับการได้ชุดเกราะนี้ เจ้าดำน้อยเรามาทดลองสูตรนี้กัน ฮึ ข้าอิจฉามาก เฮ้อ ส่วนข้าก็เหนื่อยมากๆ เข้ามาเลยเจ้าดำน้อย ฮ่า เยี่ยมเข้ามาเลย ย่า เสี่ยวเฮยเรามาทดสอบความหนาของชุดเกราะอีกรอบกันเถอะ ว้า การป้องกันทางกายภาพช่างไร้จุดอ่อนเสียจริง เสี่ยวเฮยเราไปกันเถอะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะไปที่เมืองชางหยวน พี่น้องเนหลี่หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันอีกครั้ง พี่น้องเซียว ลากรลากร หุยจีรับใช้พี่น้องเซียวดีๆล่ะ แน่นอนค่ะท่านพ่อ ครอบครัวปีศาจแมว เจ้าได้จัดการอย่างดีหรือเปล่า แน่นอนนายท่าน พวกเราเจอที่ที่ไม่มีใครอาศัยอยู่สำหรับพวกเขานั่นคือบ้านไหม ข้าก็ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะโชคดีนะ นี่เราควรจะทำยังไงดีเนี่ย ปล่อยพวกมันออกไปจากที่นี่ก่อน หลังจากนั้นพวกเราค่อยคิดหาทาง สิบวันผ่านไปณเมืองฉางหยวนซิตี้ เมืองฉางหยวนเนี่ยก็ยังคงรุ่งเรืองเช่นเคยนะ คนเยอะมากๆ ในระหว่างทางที่เราเดินทางผ่านขุนเขาและสายน้ำ เราได้ไปยังสถานที่มากมาย และเมืองมานับไม่ถ้วน แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองชางหยวนแห่งนี้ ข้ารู้สึกว่าเมืองเก่าๆมันแย่กว่ามาก ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ เออ ข้า ข้าหิว พี่ชายเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีผู้อพยพมากมายในเมืองชางหยวนแห่งนี้ โอ้ น้องชายจะมาจากภายนอกอย่างนั้นหรือ ช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นนะ เราผู้อพยพแห่งนี้ พวกเรารับมาจากเมืองไกลๆนี้เอง ฮะ เกิดอะไรขึ้น ข้าได้ยินว่ามีกลุ่มของสัตว์ร้ายที่ทรงพลังมากปรากฏตัวขึ้นในเมืองใกล้ๆ และเมืองแถวๆนี้ก็ถูกทำลาย และเมืองชางหยวนของเรานั้นในฐานะเมืองใหญ่ และก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ไม่นานมานี้ก็มีการเกณฑ์กำลังพลครั้งใหญ่เกิดขึ้น ข้าเข้าใจแล้ว ข้าได้ยินว่าพวกสัตว์ร้ายทั้งหมดมันมาจากเมืองเทียนอยู่นี่มันน่ากลัวมากมันน่ากลัวจริงๆนี่มัน เกิดอะไรขึ้นนะ ข้าข้ามีความรู้สึกไม่ดีกับมันเลย เมืองเทียนอยู่อย่างนั้นหรือมันเกิดอะไรขึ้นกัน นี่มันไม่เป็นอะไรหรอกไปกันเถอะ อืมณเมืองเทียนอยู่ ท้องถนนณเมืองชางหยวน กาดเกาะแดง พวกเขามีระดับการฝึกตนทั้งระดับมนุษย์และระดับเทพนี่คือกาดแดงรุ่นใหม่อย่างนั้นหรือ หยุด ที่มันคืออะไรนะ มาเถอะไปตรวจสอบกัน โหเรื่องนี้มันเครียดขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้ายินดีที่จะเสียสละเพื่อเมืองชางหยวนข้าขอเข้าร่วมด้วย พวกเราก็จะเข้าร่วมด้วย ในฐานะหน่วยอารักขาแดง ข้าขอขอบใจพวกเจ้ายิ่งนัก น้อยท่านท่านจะเข้าร่วมด้วยหรือไม่ พวกเรากลับกันเถอะ ฮึ พี่น้องพวกเจ้าก็เป็นทีมล่าใช่หรือไม่ทำไมเจ้าไม่เข้าร่วมกับพวกเราเล่าเจ้าหนูข้าถามเจ้าอยู่นะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ฮึเจ้าขี้ขลาดกลัวความตายคนอย่างเจ้าไม่สมควรที่จะย่างกายเข้ามาในเมืองช้างหยวนของเรา เฮ้อสุดท้ายไปที่ไหนก็เจอแต่ส้นตีน เหล่าหูทุกๆคนได้แรงบันดาลใจแล้วลืมมันไปซะเถอะฮ่าจริงด้วยไม่ใช่ว่านักรบทุกคนบนโลกจะมีหัวใจ ในท่านเขา ไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยไปเถอะ สุดท้ายเมืองที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมนี้เดี๋ยวก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศก ตอนนี้เมืองนี้อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว พวกสัตว์ร้ายจำนวนมหาศาลถูกพบไกลออกไปหนึ่งร้อยไมล์ทางใต้ของเมืองนี้ตอนนี้เมืองอยู่ในภาวะฉุกเฉินแล้ว เฮ้อทั้งเมืองอยู่ในภาวะฉุกเฉิน สัตว์ร้ายจำนวนมากถูกพบห่างออกไปหนึ่งร้อยไมล์จากทางใต้ของเมืองโอเคเยี่ยมเลยพี่น้องออกไปจากเมืองกับข้าและไปฆ่าพวกมันกัน เหล่าบุรุษที่มีจิตใจแห่งความยุติธรรมข้าขอเชิญพวกเจ้าทุกคนเข้าร่วมกับกองกำลังทหารแดงเราไปคุยเรื่องการตอบโต้กันเถอะ นี่มัน เจ้าอยากจะถามว่าทำไมข้าถึงไม่เข้าร่วมอย่างนั้นสินะ อืม ความกล้าหาญนั้นไร้ความหมายจงจำเอาไว้สิ่งแรกที่เจ้าจะต้องคงไว้นั่นก็คือความสงบของจิตใจยังไงล่ะ เราในตอนนี้เริ่มการวางแผนกันได้แล้ว ได้ค่ะ เมืองฉางหยวนโรงแรมฟู่ไหล เข้ามากินและฆ่าพวกสัตว์ร้าย ดื่ม เอาอาหารดีๆมาให้ข้า ได้เลยครับท่าน รอแป๊บนะครับ พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ ข้าอยู่ในโลกแห่งช้างโจมาเป็นเวลานาน ข้าไม่เคยได้ยิน เกี่ยวกับสัตว์ร้ายจำนวนมากที่เข้ามาจู่โจมมนุษย์ ข้าไม่รู้อีกต่อไปแล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้น เสี่ยวเฉิน ฉันรู้สึกไม่ปกติกับเรื่องนี้ พวกเราต่างก็รู้สึกได้ ร้อยไมล์จากทางใต้ มันต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ หรือว่ามันจะเป็นการจู่โจมจากสิ่งมีชีวิตภายนอกอาณาเขต นี่มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าออร่าของสิ่งมีชีวิตภายนอกอาณาเขตในตอนนี้มันอ่อนแอมาก ดังนั้นมันจึงไม่น่าจะเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตของภายนอกอาณาเขต มันเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอบางชนิดของสัตว์ที่อยู่ภายนอกอาณาเขตจะตื่นขึ้นภายในดินแดนนี้ ถ้าหากข้าได้กลืนกินสิ่งมีชีวิตภายนอกอาณาเขตตัวนี้ ระดับการฝึกตนของข้าก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าจะทำยังไงต่อไปล่ะ ยังไงซะ นี่มันก็คือสิ่งมีชีวิตภายนอกอาณาเขต เจ้ากับข้าจะดาบวิญญาณ และเจ้าปรมาจารย์สัตว์ป่าสามารถไปได้ ให้คนที่เหลืออยู่ในเมืองแห่งนี้ จงรีบกินซะพวกเจ้าทุกคน หลังจากกินแล้วเราจะหาที่พักสำหรับทุกคน ดาบวิญญาณ ปรมาจารย์สัตว์ป่า พวกเจ้าสองคนตามข้าออกไปนอกเมือง ได้ครับ ครับ